สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วทาง YouTube Channel อาจารย์เจนโหราร้านชะตาฟ้าลิขิต สำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนธันวาคมสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยเราก็ผ่านเรื่องราวนะคะ ต่างๆมามากมาย สำหรับ เอ่อ เรื่องราวโหราศาสตร์ไทยนั้นจะบอกว่า เอ่อ โหราศาสตร์ไทยเป็นเครื่องมืออ่านแผนที่กรรม แผนที่ชะตาชีวิตของมนุษย์ บุญกุศลหรืออกุศล เรื่องราว ฉะนั้นยังเป็นในเรื่องของไกด์ไลน์ของชีวิต ที่ลิขิตไปตามบุญกรรมวาสนาของแต่ละคนแต่ละท่าน ฉะนั้นทุกคนก็จะต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้ แต่ถ้าหากจะนำไปใช้ในการวางแผนชีวิต คุณก็สามารถที่จะลดทอนแรงกรรมได้ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะคะ ราศีธนูหรือลัคนาราศีธนู ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูนั้นจะมีนิสัยอย่างไร ชาวราศีธนูมีเทพประจำตัวก็คือเทพพระหัสบดี และเป็นเทพเจ้าแห่งความยุติธรรมและเทพเจ้าแห่งปัญญา ชาวราศีธนูเป็นราศีแห่งปลายธาตุไฟแสดงถึงไฟในตัวเอง ฉะนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีพลังที่เปี่ยมล้นไปด้วยจิตใจและร่างกาย โลโก้ประจำราศีของท่านนั้นก็คือคนโก่งคันธนู ฉะนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีเป้าหมายในเรื่องของทัศนคติ ความคิดและการกระทำที่พุ่งชนไปข้างหน้า ด้วยสติปัญญาอันแรงกล้าที่จะก่อให้เกิดในเรื่องของความสำเร็จ และมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว ท่านจึงเป็นคนที่มีความรอบรู้ มีปฏิภาณไหวพริบดี และมีความคิดสุขุมไม่เอารัดเอาเปรียบใคร และเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีอันกว้างไกล และมีความคิดดีเป็นคนเจ้าปัญญา ชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีค่อนข้างความกระตือรือร้น เพราะมีไฟอยู่ในตัวเอง และมักจะเป็นคนที่ชอบเดินทางอยู่บ่อยครั้ง คุณมักจะอยู่ไม่ค่อยติดที่ชอบเดินทางหรือเอ่อชอบท่องเที่ยว หรือมักจะไปวัดวาอาราม มักจะคุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อวัดหรือของพระพุทธศาสนา และหมั่นชอบไหว้พระ และมักจะได้รับอะไรดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ และมักจะเกี่ยวข้องกับวัดหรือกับครูบาอาจารย์ พระครูสมณชีพราหมณ์ เห็นรักแล้วก็จะเมตตากันเลยทีเดียว ด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โดดเด่นจึงเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนคิดดีทำดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แต่ข้อเสียของท่านนั้นก็คือ เพราะดาวพฤหัสบดีเด่นนะ จึงเหมือนว่าท่านนั้นเป็นเหมือนลักษณะครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอนจู้จี้จุกจิก ขี้บ่นในบางครั้งบางคราวค่ะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม หรือผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือว่าจังหวัด ที่เกิดโดยนักโหราศาสตร์ที่ชำนาญการแล้ว ลัคนาของท่านนั้นสถิตที่ราศีธนูนะคะ ทีนี้จะบอกว่าการดูดวงแบบโหราศาสตร์ไทยในทุกสำนักนั้น จะเน้นดูที่ลัคนาราศีมากกว่า เพราะค่อนข้างจะแม่นยำและชัดเจน แต่ถ้าท่านใดไม่ทราบ ก็อนุโลมที่จะให้ใช้ดูที่ราศีได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาของท่านนั้นจะเป็นอย่างไร ชาวราศีธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นเทพประจำตัว และณขณะนี้ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเข้าเป็นสุญญพาหะนำหน้าลัคนา ในเรือนของกระดุมพรรคก็คือในเรื่องของการเงินหรือว่ารายได้ จึงทำให้ท่านนั้นมีความกระตือรือร้นในเรื่องของการที่จะหาเงินหาทอง หรือช่องทางเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ทางการเงิน และมาจากความรู้และก็สติปัญญาในเรื่องของการคิดการอ่านที่จะทำให้ท่านนั้นโฟกัสไปเรื่องของการเงินการทอง ขณะเดียวกันด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งแสดงถึงผู้หลักผู้ใหญ่จึงส่งผลให้ท่านนั้นอาจจะได้รับในเรื่องของการสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองในเรื่องของหน้าที่การงาน และอาจจะได้เรื่องของคำแนะนำที่อาจจะทำให้ท่านมีช่องทางในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะได้ทำงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นสนับสนุน ซึ่งท่านอาจจะต้องใช้สติปัญญาหรือความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง ที่ทำให้ท่านนั้นอาจจะมีช่องทางเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แม้ดาวพฤหัสบดีในเรือนนี้ได้ตำแหน่งนิจแปลว่าอ่อนน้อยหรือว่าต่ำต้อย ซึ่งบางครั้งบางคราวอาจจะทำให้ท่านนั้นไม่ได้คาดหวังตามที่ต้องการแค่นั้นเองแต่ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินการทองกันบ้างดีกว่านะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนั้นก็คือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่บ้านตัวเองที่ราศีมังกร เป็นเวลาสองปีครึ่ง ในมาตรฐานตำแหน่งเกษตราธิบดีแสดงถึงความมั่นคง ฉะนั้นจึงส่งผลทำให้ท่านนั้นจะมีความมั่นคงทางการเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน และจึงเป็นสัญญาณที่ว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีโอกาสที่จะร่ำรวยและมั่นคงทางการเงินในรอบ สามสิบ ปีนี้เท่านั้นเลยนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวพระเสาร์ที่โคจรมาในครั้งนี้ จึงเป็นช่วงจังหวะของ ดวงชะตาของท่านเป็นช่วงจังหวะที่ดี และเป็นช่วงห้วงเวลาที่จะเป็นปีทองผ่องอำไพทางการเงินการทอง และเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะประสบความสำเร็จและมีความร่ำรวยทางการเงิน ท่านมีโอกาสที่สามารถจะกอบโกยรายได้และผลประโยชน์ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ ถัดมาก็เป็นดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีตุลได้นรอุดมเกณฑ์และ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคม นรอุดมเกณฑ์เนี่ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภการเงินการทองในเรื่องของการทำมาค้าขายท่านอาจจะมีคนที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นเป็นเกณฑ์ที่ว่าท่านอาจจะขายดิบขายดีนะคะ ในเรื่องของกินของใช้ของสวยๆงามๆนะคะ ในเรื่องของลาภผลประโยชน์ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จที่ดีอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ ดาวการงานของท่านนั้นก็คือดาวพุธซึ่งเกี่ยวข้องกับการติดต่อ การพูดการเจรจาหรือการค้าการขาย และส่วนใหญ่นั้นดาวพุธจะเกี่ยวข้องกับ อาชีพที่เกี่ยวข้องนั้นก็คือจะเป็นพวกนักพูดนักขาย หรือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวเรื่องของการพูดการติดต่อการเจรจา การเป็นเซลล์หรือว่าการขายประกัน หรือพวกนักประชาสัมพันธ์หรือพวก call center หรือคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับออนไลน์หรือโซเชียลในรูปแบบต่างๆนะคะ เพราะว่าดาวพุธเด่นเนี่ยจะมีความสามารถในเรื่องของการพูด ฉะนั้นในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ในช่วงนี้ดาวการงานของท่านนั้นโคจรสู่ในเรือนของมุมวินาศ วินาศเนี่ยคือปัญหาแบบไม่คาดคิด ฉะนั้นอาจจะเป็นเกณฑ์ที่ว่าจะส่งผลในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการงานที่ท่านอาจจะต้องลงไปในเรื่องของการแก้ไข ระวังเขียนผิดเขียนพลาดหรือว่าสั่งผิดหรือว่าพิมพ์ในเรื่องของเอกสารผิดทำให้ท่านอาจจะต้องลงไปแก้ไขในเรื่องของหน้าที่การงาน แต่สำหรับท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวเรื่องของกำลังจะเป็นคู่ค้าในเรื่องของพันธมิตร หรือติดต่อไปแล้วในเรื่องของการทำธุรกิจก็อาจจะยังไม่ได้รับข่าวดีนะคะในของจังหวะช่วงนี้ หรือว่าท่านใดนั้นที่ทำงานที่อาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของเอ่องานสีเทาๆ จะบอกว่าในจังหวะตั้งแต่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ถึง สิบเอ็ด เดือน สิบสอง เนี่ย ท่านอาจจะต้องระมัดระวังนะในเรื่องของการเขียนผิดเขียนพลาดนะคะ อาจจะต้องดูให้ดี เพราะว่ามีดาว พุธเนี่ยนะคะ ก็คือดาวการงานของท่านเล็งไปที่ราหู ฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของเอ่อปัญหาเรื่องของการ การเขียนการเขียนผิดเขียนพลาด หรือทำให้ท่านอาจจะเรื่องมีปัญหาเรื่องของการงานทำให้ท่านมีเอ่อเรื่องของความเดือดร้อนใจ ฉะนั้นจะต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะในช่วงนี้ และที่สำคัญนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วย เนื่องจาก เอ่อดาวพุธเป็นวินาศเนี่ยนะคะอาจจะส่งผลในเรื่องของคุณจะต้องพูดก่อนคิด ถ้าว่าว่าถ้าเอ่อพูดแล้วไม่คิดเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาผิดใจกัน มีปัญหาที่ทำให้เราอาจจะไม่มองหน้ากันเลยก็ได้นะคะ แต่นะคะหลังจากวันที่ สิบสอง ธันวาคมไปแล้ว ดาวเจ้าเรือนการงานของท่านโคจรเข้ามาทับลัคนาได้นรอุดมเกณฑ์นะคะ เป็นเกณฑ์ที่ดี ฉะนั้นเห็นไหมมันก็เป็นแค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวเอง และก็ส่งผลเช่น ท่านจะมีงานวิ่งเข้ามาหาท่านเอง แล้วก็ในเรื่องของการทำมาค้าขายนะคะ ก็จะมีความคล่องเนื้อคล่องตัวขึ้น การติดต่อการเจรจาก็จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามา หรือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทำอะไรจะจับเป็นเงินเป็นทองแล้ว ค้าขายก็ดีมีกำไรที่ดีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ ดาวตัวแทนคนรักคู่ครองของท่านนั้นก็คือดาวพุธ ฉะนั้นคู่ของท่านนั้นก็เป็นคนที่มีความสามารถเรื่องของการพูดการเจรจา หรืออาจจะได้คู่ที่เป็นคนที่ชอบค้าขาย หรือคู่อาจจะเป็นเซลล์ หรือคู่อาจจะเป็นนักพูด นักจัดรายการนะคะ ความรักของท่านในช่วงจังหวะวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันช่วง เอ่อ สิบเอ็ด ธันวาคม ก็เป็นช่วงที่ท่านอาจจะมีทัศนคติในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการพูดอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ หรือคู่ของท่านนั้นอาจจะมี เอ่อ ความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน จึงอาจจะทำให้ เอ่อ ไม่ได้มีเวลาที่จะ เอ่อ อยู่ใกล้ๆกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เอ่อ ในจังหวะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดด้วย เพราะอาจจะนำปัญหามาให้ทำให้ผิดใจกัน ทำให้ เอ่อ มีทัศนคติไม่ค่อยจะนั่นกันนะคะ แต่หลังจากวันที่ สิบสอง ธันวาคมไปแล้วเนี่ยนะคะ ความรักของคู่ครองก็จะกลับมา Happy Ending in Love ด้วย แล้วก็ เอ่อ จะมีเรื่องราวอะไรที่เข้ามาอาจจะได้ทำงานร่วมกัน หรือจะไปไหนไปด้วยกันด้วยนะคะ แต่สำหรับคนโสดจะบอกว่า เอ่อ ยังเป็นช่วงที่อาจจะต้องระมัดระวังนะ ตั้ง เอ่อ ระวังไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องดูให้ดีๆนะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจมีคนมีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามานะจากออนไลน์หรือมาจาก เอ่อ โซเชียลอะไรต่างๆเนี่ย เมื่อได้รู้จักหรือได้คุยกันแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปนัดเจอหรืออย่าเพิ่งไปอะไรนะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะส่งผลให้มีปัญหานะคะ หรือระวังที่จะได้เสียกันแบบลับๆ และจะทำให้เรารู้สึกมีความช้ำใจด้วย แล้วก็ เอ่อ ทำให้เราไปตกอยู่ในสภาวะไปกินน้ำใต้ศอกนะคะ แต่หลังจากวันที่ เอ่อ สิบสอง ไปแล้วนะคะ เรื่องราวของความรักก็จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อ่า สำหรับนะคะท่านใดตกงานก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานทำเช่นกันค่ะ สำหรับในวันที่ดีมีลาภปากแล้วก็ความสำเร็จก็คือวันที่ หนึ่ง วันที่สอง วันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสี่ วันที่สิบห้า วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบเก้า และวันที่สามสิบ สำหรับวันที่มีอุปสรรคและปัญหาความวุ่นวายใจไม่สบายใจก็คือวันที่ สี่ วันที่ห้า วันที่สิบสอง วันที่สิบสาม วันที่ยี่สิบเจ็ด สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันค่ะ